สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับ บึงโขงหลงครับผมหน้าตลาดสดเทศบาล พากันกินข้าวกันครับ โอ้ ฝนตกมาตลอดทางเลย ดีอยู่นี่ก็รินปรอยๆครับ ถ้าส่ำนี้ก็ตั้งสบายสบายอยู่ครับ ภาวนาให้ สวัสดีครับพี่
หันหน้าไปที่ทางไหน
ยังบ่รู้เลยครับ
เจ้าคือว่าหันไปทางไหนหมอ
อ๋อ
แต่ปกติที่ผมจัดแล้วผมจะหันหน้าว่าพี่ ปกติที่คนที่มาจัดส่วนมากหันหลังว่าพี่เขาพูด
ครับ
หันหน้าพี่
ครับ
ได้ปะ
อ๋อครับ ทางนี้เหรอครับงามอ่ะ
เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าที่นี่ก็ได้หันหน้า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ฮะ แม่น
ตีสายไฟวะ
ได้ช่องนี่เหรอครับ ครับ เพราะว่ามัน ติดสายไฟ เอาสายไฟไว้ร่องตู้ลำโพงเอาเดี๋ยวนะ แล้วอีกขึ้นทัดยังไง
นั่นแหละ
ไม่พี่จะเมียนพี่
เวทีมันสามสิบหกครับ
ติดสายไฟบ่
ติดอยู่ครับ น้อยๆอยู่เดี๋ยวผมหาวิธีแก้เอาก็ได้ แต่แต่ข้ามไปพุ่นก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้ได้ครับเรียน
อ๋อ ถ้าเอาไว้โซนนั่งร้านได้ปะ เอานั่งร้านตั้งข้างนอก ตั้งข้างนอกก็ติดขาหน้า
ทันหนาวแล้วพี่เลย
ปาเอามาฮอดใดก็ได้แม่นบอกครับ
ฮะ
เอาเอาตามสะดวกคือเอามาฮอดใดก็ได้แม่นบอกครับข้างหน้า
ตามสะดวกครับ
เพราะว่าข้างนี้เขาก็เหลือกว้างอยู่เนาะ
ช่วงนี้
ครับ
เขาเป็นหมอลำพี่ได้อ้อมสังกะสีมั้ง
อ้อมอยู่ครับ
อ้อมสังกะสีพ่อเหมือนมั้ง
ครับ เอาแล้วรถบัสเขาจอดใส่เอาจอดทางสั้นเดียว
ก็ต้องเคลียร์หรอก
บ่เอาเข้าหลังห้านเดียว อันถนนเส้นนั้นเขาปิดได้ป่ะครับ
รู้สึกมันมันเป็นอะไรที่บ้านเขา
อ๋อ
สังกะสีอ้อมหลังที่เขาได้แค่เสาไฟอะไร
ครับ
แค่แนวเสาไฟ ตอนรถเขาจะเที่ยวเขาบ้านเขา
ครับ ไหนไปหาหมองซื้อไหม
ก็หายอยู่
ขี่ขี่รถจังไหนมันคือไปลากเกียร์กันเนาะ
ฮะ
ขี่รถจังไหนมันไปลากกัน
หันหน้าเวทีไปครับ ได้ปะครับ
ไปพี่ครับ
หันหน้าเวทีไหม
แมนไปทางพุ่นครับ
หันหน้าเวทีไปพูด
ครับ
เปิดประตูทางไหนจ้ะ
อีเดี๋ยวผมเบิ่งอันนี้กัน โอ้เว้ากันไหมพี่น้อง ย่างเบิ่งแล้วติดสายไฟสองด้านเลยครับ หันไปไลฟ์ที่ผู้จัดเพิ่นบอกบ่ได้ ต้องตั้งหมองรถบัส เคลียร์รถบัสให้ให้นะครับ แล้วไปเด ว้ายนอนกันเบิดเลย ป๋า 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 เคลียร์รถบัสออกให้ผมนะครับเวทีตั้งหม้องนี้ ด้านเอารถออกเด้อ ลูกเด้อลูกเด้อ เวทีตั้ง เวทีตั้งหม้องนี้เอารถออก เนี่ยต้อง หันหน้าไปพี่กำลังเคลียร์รถบัส เฮือนมันมึงถอยบ่ถอยด่างมาเลย
เอาต่อดักย่อย่อ
อ่าเร็วเร็วเร็วเฝ้ากินข้าวเฝ้าเฮ็ดงานเร็ว
เอา เอารถบัสจอดไหน
บ่รู้แล้วออกไปก่อนละ ออกไปอยู่ด้านข้างก่อนนะ
พี่บอกเพิ่นยัง
บอกคันหนึงแล้วเพื่อนที่บอกกันจังไดบ่ อืม อากาศคือเป็นจั่งซี้น้อเนาะ มาตั้งไกลโอ้ให้ได้ แสดงเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยครับแล้วจะจอดเลย
ครับเลื่อนออกมาไว้ทั้งพี่ก่อนก็ได้เพราะว่าเวทีเขาอยู่หม่องรถบัสเนี่ยที่ได้ถอยเฮ็ดงานมาอันนี้
หันหน้าไปทางไหน
หันไปทางพูดครับ
เออสิไว้ข้างหลังคือตลาดแล้วเนาะ
แม่นครับ
หันหน้าอยู่ ไม่ไม่
เขาบอก
ต้องไปจี้ฮะ
เขาเลยบอกเองว่า
ใครไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ไปก่อน <laughs> โอ้เข้ามาคนละทางละ ทิศเลย หมุนทั่วแล้วครับ
เดินไฟไม่สองแน่นะ
ใครแน่แต่ว่าเป็นเดินปูนมานี่ เขากล้องกันสามกล้องยังว่าท่านเอ็ดนั่นอยู่ สามกล้องลอย
โอ้เลนซ่าเนี่ย
ฮะ
เลนซ่าเนี่ย
เจ้ามาคันไหนอะ โอ้ยคนกินข้าวตัว
ในรถปีวันน่ะ
เต้นจอดกินข้าวอยู่สิบห้ากิโลวัตต์เข้ามา
น้ำมันเดียวบ่
เดี๋ยวเต้นถาม
เอ้ามึงมึงไม่ได้เติมมึงเหลือได้ไง
เอ้าก็มันกินน้อยเดียวมือเนี่ย
เอ้า
น้ำหนักโลโกเลยนะ
มัน เน้นหลังเนี่ย ดีละ ประมาณนี้ครับสถานที่มื้อนี้ เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พาน้องๆกินข้าวจากบาทกัน จะได้ฝากมาเฮ็ดงาน